สบายดีทุกคน มื้อนี้ Lanoy สิพาทุกคนไปเที่ยวเมืองวิละบูลี แขวงสะหวันนะเขต อยู่เขตสัมปทานของบ่อทองคำเซโปนเนาะ เดี๋ยว Lanoy สิพาทุกคนไปเที่ยวเด้อ อันนี้ Lanoy กำลังมุ่งหน้าไปเมืองวิละบูลีเนาะ เมืองวิละบูลีเป็นเมืองหนึ่งที่ว่าขึ้นชื่อลือนามเป็นเมืองเผ่าผู้ไทยที่ว่าอาศัยอยู่เนาะมาแต่โดนนาน แล้วก็มีประวัติศาสตร์ มีที่ไปที่มาจะแจ้ง แล้วก็มีชนเผ่าที่ว่าควรอนุรักษ์แล้วก็รักษาไว้เนาะ เป็นชนเผ่าผู้ไทย แล้วก็ชนเผ่าบรูเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ Lanoy สิพาไปเที่ยวในเมืองวิละเด้อ แล้วทุกคนไปชมนำกันว่าเมืองวิละมีการพัฒนาและมีการพัฒนาประมาณใดเนาะ อันนี้แม่นเส้นทางที่ว่าเรากำลังขี่เข้าไป เส้นทางเขตนี้ก็อาจจะเฮ็ดให้เส้นทางบ่ดีปานใด เพราะว่ามีการสัญจรไปมาหลายเนาะ ทางก็จะเป็นบลุกคุกคิกคือปกติทั่วไปนี่แหละเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าฮอดในเมืองแล้ว สภาพและก็สถานการณ์อยู่ในเมืองของเมืองวิละบุรีสิเป็นแบบใด แล้วก็หรือสิเป็นเมืองใหญ่เมืองโตเนาะ ไปรับชมนำ Lanoy ได้เลย Lanoy สิพาเที่ยวเมืองวิละบุรีมื้อนี้นะ จุดมุ่งหมาย Lanoy ก็คือว่า Lanoy สิพาประชาชนที่ว่ามาเฮ็ดเวียกกับ Lanoy ประมาณ 8 คน จะไปกวดโควิดเนาะ เพราะว่าอยู่ในเมืองวิละบุรีมีคนที่ว่าติดโควิดแล้วสินะ แต่ว่าเขาเจ้าอาศัยอยู่บ้านเขาเจ้า แต่ละมื้อเขา Lanoy ต้องมารับเขาเจ้ากลับไปเฮ็ดเวียกนำเนาะ ฉะนั้นเขา Lanoy เลยจะเอาเขาเจ้าไปกวดโควิดแล้วจะเอาเข้ามานอนในแคมป์ในบริษัทนำเนาะ เพื่อความปลอดภัยของเขา Lanoy แล้วก็พวกทีมงานทุกๆคน เพื่อว่าบ่ให้มีกลุ่มเสี่ยงที่ว่าย้านติดเสี่ยงกับโควิดเนาะ เพราะว่าพวกเขา Lanoy กักตัวมาแต่เวียงจันทน์ 7 วันแล้วเนาะ มาฮอดพี้พัด ถ้าว่าเขาเจ้ายังอยู่ในกลุ่มเสี่ยง เขา Lanoy ก็อาจจะบ่ปลอดภัยเนาะ เดี๋ยว Lanoy สิพาทุกคนไปเที่ยวเมืองวิละบุรี แล้วก็ไปเบิ่งโรงหมอเมืองวิละบุรีนำกันเลยเนาะ ก็คือโรงพยาบาล <laughs> เมืองวิละบุรีนี่ Lanoy บ่แน่ใจว่าเป็นอำเภอบ่เนาะ ประมาณนี้แหละเนาะ แต่ว่าอยู่ลาวเอิ้นว่าเมืองวิละบุรีเนาะ เดี๋ยว Lanoy สิพาทุกคนไปเที่ยวเมืองวิละบุรี เมืองวิละบุรีก็มีพระธาตุนางลาว เมืองวังอ่างคำเนาะ ที่ว่าเขาเจ้าไปเที่ยวหินสามเส้าเนาะ Lanoy ไปมาหมดแล้ว แต่ว่าถ้า Lanoy มีโอกาส Lanoy สิพาทุกคนไปไหว้พระธาตุนางลาว แล้วก็ไปเบิ่งหินสามเส้าเนาะ แล้วก็ไปเบิ่งทุ่งนางเงือกที่ว่าเมื่อก่อนเพิ่นมีประวัติมีตำนานว่า เงือกที่มาอาศัยอยู่นั่น เงือกก็คือว่าพญานาคหั้นแหละเนาะ พญานาคมาอาศัยอยู่เมืองนี้ และเป็นเมืองที่ว่าเขตที่ว่านาคอาศัยอยู่ ต้นไม้บ่ขึ้นเนาะ มีแต่ต้นตาลเนาะ แต่ว่ามันเป็นเขตอนุรักษ์ของเขตที่ว่าเป็นเขตมรดกวัฒนธรรมที่เขา Lanoy กำลังพยายามขึ้นทะเบียน แล้วก็จะรักษาไว้เป็นเขตสงวนเนาะ เดี๋ยวละมีโอกาส Lanoy สิพาทุกคนไปเที่ยวไปชมเด้อเนาะ ถ้าผู้ใดบ่อยากพลาดโอกาสที่ว่าจะชมเมืองวิละบูลีใน EP ต่อไปต่อไปของ Lanoy ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม Lanoy แล้วก็เป็นกำลังใจให้ Lanoy เด้อ Lanoy จะเฮ็ดคลิปแบบนี้เพื่อว่าโปรโมท แล้วก็อยากให้ทุกคน แล้วก็ให้ FC และให้ทุกๆคนที่มาเยี่ยมมาชมเนาะ Lanoy จิพาไปเที่ยวต่างเมืองต่างแขวงอันนี้นะ นี่ กຽມເຂົ້າเมืองวิละบุรีแล้วเนาะ เมืองวิละบุรี เพราะว่าใกล้เข้าในเมืองเนาะ กຽມເຂົ້າเมืองแล้วนี่นะ กຽມເຂົ້າຕົວเมืองของเมืองวิละบุรีเนาะ นี่ Welcome to วิละบุรีเนาะ อันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองวิละบุรี ในเมืองวิละบุรีนะ จะเป็นเส้นทางที่ว่างามเนาะ เพราะว่าเพิ่นหากะเฮ็ดเส้นทางใหม่ อันนี้ก็เป็นแค่ทางที่ว่าเขาเจ้ากำลังพัฒนา เพราะว่าเป็นเมืองที่กำลังพัฒนาเนาะ เมืองวิละบุรี เป็นที่ว่าเป็นเขตหนึ่งที่ว่าขึ้นกับสะหวันนะเขต เป็นเมืองหนึ่งที่ขึ้นกับสะหวันนะเขต แต่ว่าอยู่เขตอ่าวนอกของเมือง ของแขวงสะหวันนะเขตเนาะ อากาศอยู่ทางนอกเบิ่งสวยสดงดงาม แต่ว่าฟ้าเอ้ย ลมแฮงแท้แฮงว่า อากาศหนาวทุกมื้ออยู่พี้นะ แดดก็หนาว ลม บึดมืด บึดฝน บึดตก บึดฮ้อน โอ้ย อากาศสัปปะปิ พี่น้องเอ้ย บ่อยากพรรณนา <laughs> ตามใจอากาศเกือบบ่ทัน บึดหนึ่งเอาเสื้อมานุ่ง บึดหนึ่งแก้เสื้อออก มันฮ้อนมันหนาวอยู่เนาะ อันนี้ฮอดเมืองวิละบุรีแล้วทุกคน นี่ก็คือในเมืองวิละบุรีเนาะ อันนี้ตัวเมืองใหญ่ของเมืองวิละบุรีเลยจ้ะ ได้ทุกคน Lanoy สิพาประชาชนที่ว่ามาเฮ็ดเวียกกับ Lanoy ไปโฮงหมอเนาะ เดี๋ยวไปชมโฮงหมอเมืองวิละบุรีนำกันเลยว่าโฮงหมอเมืองวิละบุรีจะเป็นแบบใดเนาะ Lanoy ก็บ่เคยไปโฮงหมอเมืองวิละบุรีจักเทื่อ เดี๋ยวไปรับชมนำกันเด้อทุกคน ว่าเมืองวิละบุรีจะเป็นแนวใดเนาะ เดี๋ยวไปรับชมรับเบิ่งนำกันเด้อเนาะ ດຽວນີ້ເຮົາກໍໃກ້ຈະຮອດໂຮງໝໍແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ. Lanoy ຊິພາໄປທ່ຽວໂຮງໝໍເມືອງວິລະບູລີ ວ່າໃນໂຮງໝໍຈະເປັນແນວໃດ, ຈະໃຫຍ່ ຈະນ້ອຍ ຫຼືວ່າຈະງາມແບບໃດເນາະ. ຝາກທຸກຄົນໄປຕິດຕາມພ້ອມໆກັບ Lanoy ເລີຍເນາະ. ນີ້ເຮົາກໍຮອດໂຮງໝໍແລ້ວ, ນີ້ປ້າຍໂຮງໝໍເມືອງເນາະ. ອັນນີ້ເປັນໂຮງໝໍເມືອງວິລະບູລີເນາະ. ນີ້ຄືສະພາບພາຍໃນຂອງໂຮງໝໍເມືອງວິລະບູລີ. ມັນອາດຈະບໍ່ໃຫຍ່ບໍ່ເຕເນາະ, ມັນຈະເປັນໂຮງໝໍນ້ອຍໆ, ໂຮງໝໍເລັກໆພາຍໃນເມືອງຊື່ໆເນາະ. ຝາກທຸກຄົນຕິດຕາມແລ້ວກໍເບິ່ງຊ່ວຍ Lanoy ແດ່ເດີເນາະ. ມາເບິ່ງຊ່ວຍວ່າເມືອງວິລະບູລີຈະເປັນແບບໃດ ແລ້ວກໍສະຖານະການຂອງເມືອງວິລະບູລີຕໍ່ໄປຈະເປັນແນວໃດ. ແລ້ວ Lanoy ຈະເຮັດແບບນີ້ເພື່ອການພັດທະນາຂອງເມືອງ ວ່າເມືອງພັດທະນາໄປແຕ່ລະສະເຕັບ ແຕ່ລະສະເຕັບເລີຍ ຫຼືວ່າແຕ່ລະຂັ້ນຕອນໄປເປັນແບບໃດເນາະ. ນີ້ຄືປະຊາຊົນທີ່ວ່າ Lanoy ພາມາກວດໂຄວິດເນາະ. ແລ້ວ Lanoy ຂໍຝາກທຸກຄົນຕິດຕາມຄລິບຂອງ Lanoy ແຕ່ລະ EP ແຕ່ລະ EP ໄປແດ່ເດີເນາະ. ດຽວຄລິບນີ້ມັນອາດຈະຍັງບໍ່ຈົບເທົ່ານີ້ເນາະ. ອີກຈັກໜ້ອຍ ດຽວ Lanoy ຊິເຮັດ EP ຕໍ່ໄປ ກໍຄື EP ທ່ານເຈົ້າເມືອງມາສັກຢາເປັນຄົນທຳອິດ ທີ່ວ່າທົ່ວປະເທດ ຄືມື້ນີ້ເນາະ ທົ່ວປະເທດລາວ ມື້ນີ້ເພິ່ນປະກາດໃຫ້ທຸກຄົນທີ່ວ່າຄົບແລ້ວໄປສັກຢາເຂັມທີ 3 ທົ່ວປະເທດເນາະ. ທ່ານເຈົ້າເມືອງເພິ່ນມາສັກເຂັມທຳອິດແລ້ວ ເພິ່ນກໍມາສັກຢູ່ນີ້ Lanoy ມາຖ່າຍໂດຍບັງເອີນເນາະ. ດຽວ Lanoy ຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງວ່າທ່ານເຈົ້າເມືອງສັກຢາແລ້ວມີຄວາມໜ້າຮັກແບບໃດ. ດຽວໄປຕິດຕາມຊົມນຳ Lanoy EP ທີ 9 ໄດ້ເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ດຽວ Lanoy ຊິພາໄປເນາະ. ຂອບໃຈເດີສຳລັບ EP ນີ້ເນາະ. ດຽວໄປຝາກ EP ໜ້າກ່ອນເດີທຸກຄົນ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີເນາະ. ໂຊກດີມີໄຊທຸກຄົນເດີ.